จากกรณีของคู่กรณีของคุณแสตมป์ไปแจ้งความในมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ทำให้ในเพจของอาจารย์สมศักดิ์ได้มีการพูดคุย อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าสงสัยถ้าจะให้เดานะ แสตมป์ก็คงจะไปเถียงด้วยเรื่องอะไรมาว่าผมมีเมียหลายคน ก็ทีจุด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 ยังสามารถมีได้เลย แต่ละคนก็มีการแต่งตั้งเป็นนายพล มันก็ต้องมีกันบ้างละ อันนี้ก็เป็นการแซะจากทางอาจารย์สมศักดิ์ เข้าไปดูในใต้โพสต์นะ ก็มีคนพูดคุยกัน บอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองในข้อหาของการมีเมียน้อยเลียนแบบ มีการแต่งตัวเลียนแบบกษัตริย์ ก็ยังเคยมีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะการแต่งกายเลียนแบบเลย ก็มีคนมาพูดคุย บางคนเขาบอกว่าอันนี้เขาคงจะเคยพูดเล่นกับแฟนหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เคยพูดเหมือนกัน มีบางคนมาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าควรจะยอมรับได้แล้วแหละว่าการนำมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปกลั่นแกล้งกัน ในกรณีนี้ก็คงจะนำไปแก้แค้น หนึ่งหนึ่งสอง ควรปรับปรุงให้มีความเหมาะสมกับยุคสมัย แล้วก็มีคุณสมชายลัคนาพันธ์นะคะ ซึ่ง แสดงความคิดเห็นชัดเจนมาก บอกว่าทำไมเมื่อคนต้องพูดถึงปัญหาเหตุบ้านการเมือง ทำไมมันถึงไม่พ้นต้องกลายเป็นเรื่องของการด่าเจ้า นี่ถ้าเราเอากล้องวงจรปิดไปติดทุกบ้าน เพื่อมอนิเตอร์การพูดคุยกันของแต่ละบ้าน เชื่อได้เลยว่าแม้แต่บ้านของสลิ่มคลั่งเจ้ามันก็นินทาเจ้า ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ทุกคนต้องแอบพูดเรื่องนี้ เพราะว่าการพูดอย่างตรงไปตรงมาในที่แจ้งไม่ได้ ตกลงมันเป็นปัญหาของประชาชนที่ต้องการด่าเจ้า หรือว่าเป็นปัญหาอะไรที่คนมันพูดกันไม่ได้ใช่หรือไม่ แล้วก็มีหลายๆคนเลยมองว่าการแจ้งความมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับแสตมป์ในครั้งนี้ น่าจะเป็นการแก้แค้นของทางคุณจอจานนั่นเอง เพราะว่าทางฝ่ายของคุณจอจานก็ถูกฟ้องร้องจนสุดท้ายก็ต้องยอมความ แล้วก็จ่ายค่าเสียหายประมาณหนึ่งล้านบาท โดยในเรื่องราวต่างๆได้ยุติการดำเนินคดีความยกเว้นแต่ในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ได้ไปให้การกับทางกองทัพ ซึ่งมองว่าน่าจะมีมูล อาจจะมีการพูดคุยก่อนหน้านั้น แต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไร แต่พอมีปัญหาในเรื่องของการฟ้องร้อง ก็เลยย้อนกลับมาที่จะทำลายคุณแสตมป์หรือเปล่า ด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อการนำมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาแจ้งความ แล้วในฐานะที่เขาเป็นคู่กรณีในเรื่องของชู้สาว อันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายในสิ่งที่เราเคยพูดกันว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเครื่องมือนำมากลั่นแกล้งกัน อิงโดยทางด้านการเมืองด้วย อันนี้ก็จริงๆแล้วอยากจะให้มีการเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง